สวัสดีครับ ผมกับ Paisarn Technic ครับวันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยตรงรุ่นครับกับรถ TOYOTA นะครับรีโวครับปี 2021 นะครับหน้าตาแบบนี้ครับวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยตรงรุ่นครับขนาด 10 นิ้วครับหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่นะครับลงตัวสวยงามครับใส่หน้าจอขนาด 10 นิ้วครับแบรนด์ของกาเทียแรม2 ROM 32 4 core ครับซึ่งตัวนี้ก็มีข้อดีครับเพราะว่าสามารถครับเล่น USB กับของเดิมได้เลยครับแล้วก็มี USB อีก 2 ช่องเล่นครับที่อยู่ในลิ้นชักเดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับแล้วก็ครับรองรับการต่อกล้องมองถอยหลังกับจอที่มากับรถได้เลยนะครับ รองรับกล้องมองถอยหลังที่มากับรถเดิมของรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ชัดเจนสวยงามนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน control พวงมาลัยครับสามารถใช้งานได้ครบนะครับฟังก์ชัน control ใช้งานได้ครบรับสายวางสายครบเลยนะครับ ตัวนี้ครบเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงกับการที่ FM ฟังได้เหมือนเดิมครับสามารถเล่น YouTube ได้แบ่ง 2 หน้าจอได้ครับ แล้วก็ นะครับเล่น Google Map ได้ครบเลยนะครับ มาแล้วภาพสวยมากๆเลยครับภาพสวยมากๆเลยครับ แล้วก็ Google Map นะครับเล่นได้นะครับ แอปต่างๆโหลดได้ครับเพราะมี Play Store โหลด Netflix นะครับหรือว่าโหลดอื่นๆได้ครบเช่นกันนะครับ Google Map มาแล้วครับ แล้วก็แบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับ แตะตรงนี้ก็จะแบ่ง 2 หน้าจอได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการเราก็แตะกลับมานะครับ ท่านที่ใช้รถนะครับ TOYOTA รีโวปี 21 อยู่ครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยตรงรุ่นนะครับ สามารถทักทายมาคุยผมยังอวนได้นะครับ ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ